สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เรื่องที่ครูหน่อยจะสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ทีนี้ค่ะเรื่องแรกเลยนะคะเด็กๆ เรื่องที่ครูหน่อยจะสอนก็คือเรื่องของหลักของการเลือกเสื้อผ้าค่ะ หลักในการเลือกเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือเราจะต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับโอกาส สถานที่แล้วก็สภาพอากาศนะคะ อย่างเช่นตามตัวอย่างเนี้ยก็คือเด็กคนนี้เขาคิดแล้วว่าเขาจะใส่เสื้อผ้าที่จะไปน่าจะเป็นงานแต่งใช่ไหมคะ เขาจะเลือกเสื้อผ้ายังไงให้มันเหมาะสมกับโอกาสที่เราจะไปก็คืองานแต่งนะคะ สถานที่ที่เราจะไปก็คือเป็นแบบไหน แล้วก็สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ อากาศร้อน อากาศหนาวแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือเราจะเลือกสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ที่มันสะอาดเรียบร้อยนะคะ และข้อที่ 3 ค่ะเด็กๆ เมื่อเราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องนำเสื้อผ้าของเราที่เราใส่แล้วเนี่ยนำมาซักทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูกันซิว่ามีเสื้อผ้าแบบไหนบ้างนะคะ เริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆ เสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้านค่ะ เวลาที่เราใส่เสื้อผ้าอยู่บ้านเนี่ยก็คือจะเป็นการใส่เสื้อผ้าที่มันสบายๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสวยงามอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่บางคนอยู่บ้านก็ต้องแต่งตัวสวยด้วยนะ ทีนี้เวลาที่เราจะเลือกเสื้อผ้าเนี่ยก็คือ 1 เลยก็คือจะต้องสวมใส่สบาย เคลื่อนไหวคล่องตัว เนื้อผ้าก็จะยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนั่นเอง ทีนี้ นอกจากเสื้อผ้าที่สำหรับใส่อยู่บ้านแล้วเนี่ย บางคนก็อาจจะมีเสื้อผ้าที่เป็นชุดนอนอะไรแบบนี้นะคะ ชุดนอนก็หลายๆคนก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเด็กผู้หญิงก็อาจจะเป็นอีกแบบนึง เด็กผู้ชายก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ แล้วถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ ไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ต่อไปค่ะ แบบที่2คราวนี้เป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่ไปเที่ยวบ้าง แล้วก็สถานที่ที่เขาจะไปเนี่ยก็คือไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ เด็กๆ เราควรจะเลือกเสื้อผ้าที่เคลื่อนไหวได้คล่องตัวนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงก็คือถ้าเราออกไปเที่ยวสวนสนุกเนี่ยนะคะ แดดก็อาจจะร้อนใช่ไหมคะ เราอาจจะมี หมวกป้องกันแสงแดด แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบที่ทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการเลือกเสื้อผ้าสำหรับการไปเที่ยวสถานที่อื่นๆ อาจจะเป็นเช่นไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวน้ำตกนะคะ หรือว่าไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าก็ได้ ก็แล้วแต่สถานที่แล้วก็โอกาสที่เราจะไปนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้เป็นเสื้อผ้าสำหรับไปงานเลี้ยงบ้าง งานเลี้ยงเนี่ยก็อาจจะเป็นงานบวช งานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ งานเนี้ยเราจะเลือกแต่งชุดสวยชุดหล่อกันเลยใช่ไหมคะ ก็คือ1เลยเราจะเลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายค่ะ แล้วก็เสื้อผ้านั้นก็จะมีลวดลายสวยงามนะคะ เพิ่มเติมก็คือถ้าเราไปงานที่มันค่อนข้างจะต้องให้เกียรติทางเจ้าภาพแบบเนี้ย เราก็อาจจะสวมรองเท้าที่มัน ไม่ควรจะสวมรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าแตะอะค่ะ แต่ถ้าถามครูหน่อยว่าเด็กๆใส่ได้ไหม ครูหน่อยคิดว่าใส่ได้นะคะ เพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นเด็กเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้โดน ยังไงอะ ดูแล้วมันมองแล้วมันน่าเกลียดมากแบบนี้ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่ไปทำบุญค่ะ หรือว่าใส่ไปเข้าวัดนั่นเอง หรือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแบบนี้นะคะ เราก็ควรจะแต่งกายให้เป็นชุดที่มันสุภาพค่ะ แล้วก็ไม่รัดรูปจนเกินไป แล้วก็ไม่สั้นจนเกินไป ในที่นี้ที่พูดถึงก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าของสุภาพสตรีนะคะ เพราะว่าบางครั้งเสื้อผ้าตอนนี้ค่ะ มันก็จะตามแฟชั่นสมัยใหม่เนาะ อาจจะเป็นเสื้อเกาะอก เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้นมากๆ กระโปรงที่มันสั้นมากๆ ก็ไม่เหมาะสำหรับการใส่ไปทำบุญที่วัด หรือว่าใส่ไปเข้าวัดนะคะ เพราะว่าวัดเป็นสถานที่สำคัญนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ถ้าเสื้อผ้าที่เราจะเลือกใส่สำหรับเวลาที่เราเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเลือกเสื้อผ้าที่มันระบายอากาศได้ดีค่ะ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยอาจจะบางเบานะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือเราอาจจะสวมหมวกไปข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนก็คือพระอาทิตย์จะส่องแสงแรงมากใช่ไหมคะ เราก็อาจจะใส่หมวกไป หรือว่าอาจจะบางครั้งอาจจะเป็นใส่เสื้อคลุมไปด้วยก็ได้ค่ะ กันแสงแดดได้นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ค่ะ เสื้อผ้าสำหรับฤดูฝนค่ะเด็กๆ ฤดูฝนเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงนี้เลยเนาะ ปลายฝนต้นหนาวอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ควรจะเลือกเสื้อผ้าที่มันระบายความชื้นได้ดีค่ะ หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีขาวหรือว่าเสื้อผ้าเนื้อบางๆนะคะ เพราะถ้าเกิดเราเกิดไปโดนฝนแล้วเนี่ย ผ้ามันเป็นสีขาว เนื้อผ้าบางเนี่ยมันก็จะเห็น ด้านในของเราได้ชัดเจนใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่มเติมถ้าเป็นการแต่งกายในฤดูฝนนะคะ เราอาจจะพกอุปกรณ์เสริมค่ะ นั่นก็คือร่มหรือว่าเสื้อกันฝนนั่นเองเมื่อเราออกไปข้างนอกนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้เป็นเสื้อผ้าสำหรับอากาศหนาวค่ะ แน่นอนถ้าอากาศหนาวใช่ไหมคะ บางคนก็ไม่ค่อยอยากจะอาบน้ำเลยใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกเสื้อผ้าก็คือเราจะเลือกเสื้อผ้าให้มันมีความหนาค่ะ แล้วก็ บางคนอาจจะใส่เสื้อผ้า2ตัว3ตัวซ้อนกันเพื่อให้มัน ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ หรือบางคนก็จะมีอุปกรณ์เสริมค่ะ อาจจะเป็นสวมถุงเท้านะคะ แล้วก็อาจจะใช้ผ้าผูกคออย่างเงี้ยนะคะ ผ้าพันคอเนาะ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย บางคนก็มีใส่ถุงมือ แล้วก็ใส่หมวกที่เป็นหมวกไอ้โม่งใช่ไหมคะ ก็คือจะคุมให้ความอบอุ่นทั่วร่างกายเลยนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้เป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่ไปโรงเรียนค่ะ แน่นอนค่ะเด็กๆ ใส่ไปโรงเรียนเราก็ควรจะต้องใส่ชุดนักเรียนให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ทีนี้เสื้อผ้าของโรงเรียนที่โรงเรียนเมืองเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดแรกเลยก็คือชุดนักเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนหญิงก็เป็นอีกแบบนึง นักเรียนชายก็เป็นอีกแบบนึง ต่อไปก็เป็นชุดพละค่ะเด็กๆ ก็ชุดพละก็นักเรียนหญิงกับนักเรียนชายจะเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่รองเท้านะคะ แล้วก็ชุดที่3ก็จะเป็นชุดเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะ ต่อไปนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของการแต่งกายให้มันเหมาะสมเนี่ยก็คืออย่างแรกเลย มันจะช่วยเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะ ให้ดูสวย ให้ดูดี ให้ดูหล่อขึ้นมานะคะ ถ้าเราแต่งกายให้มันดูดีนะคะ 2ค่ะ ถ้าเราจะไปในสถานที่ต่างๆนะคะ อย่างเช่นจะไปโรงเรียน จะไปวัดแบบนี้ค่ะ สถานที่เนี้ยเขาเป็นสถานที่สำคัญ หรือว่าอาจจะเป็นสถานที่ราชการใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักกาลเทศะในการแต่งกายให้มันเหมาะสม อย่างเช่น ถ้าเราจะไปทำบุญที่วัด เราก็ไม่ควรจะใส่เสื้อผ้าที่มันมีความ ผู้หญิงนะคะ ก็คือจะไม่ใส่เสื้อผ้าที่มันโป๊เกินไปนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมาโรงเรียนก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะไม่ใส่เสื้อผ้าที่มันโป๊เช่นกัน เพราะว่าโรงเรียนก็เป็นสถานที่ราชการนะคะ ต่อไปค่ะ อย่างที่3เลยประโยชน์ก็คือถ้าเราแต่งกายเหมาะสมเนี่ย มันก็จะเกิดความปลอดภัยขณะทำกิจกรรม อย่างเช่น ถ้าเรามาโรงเรียนแล้วเราต้องเรียนพละ เราก็จะต้องแต่งชุดพละศึกษามาใช่ไหมคะ เวลาเราทำกิจกรรมอาจจะเป็นการวิ่ง เป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย มันก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้คล่องตัว แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยยังไง ก็อย่างเช่น เวลาที่เราวิ่ง ถ้าเกิดเราใส่กระโปรงนะคะ กระโปรงเราอาจจะยาวหรือว่าอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เราสะดุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นสวมใส่ชุดให้มันถูกต้องตามกิจกรรมที่เราจะทำนะคะ ที่สำคัญค่ะเด็กๆ เวลาเราเลือกใส่เสื้อผ้าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตามช่วงวัยด้วยนะคะ อย่างถ้าเป็น เด็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ชุดแบบไหนก็น่ารัก ใส่ชุดแบบไหนก็สวยนะคะ แต่ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ ก่อนวัยผู้ใหญ่ขอโทษค่ะ เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะควรจะแต่งกายให้มันเหมาะสมกับวัยนะคะ วัยผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็วัยชราก็เหมือนกันนะคะ ก็จะแต่งชุดให้มันเหมาะสมกับวัยของแต่ละคนนะคะ ที่สำคัญนะ ต่อไปค่ะ คราวนี้บทเรียนก็ได้จบลงแล้วนะคะ วันนี้ครูหน่อยมีการบ้านให้1อย่างค่ะเด็กๆก็คือให้เด็กๆนะคะ ถ่ายภาพตนเองค่ะ ว่าเราใส่ชุดอะไรนะคะ แล้วก็เขียนบอกครูหน่อยด้วย บางคนอาจจะพิมพ์นะคะ พิมพ์ในภาพว่าชุดสำหรับไปวัด ชุดสำหรับไปโรงเรียน ชุดสำหรับเล่นกีฬา ชุดสำหรับนอน หรือว่าชุดสำหรับไปเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆถ่ายภาพเอาชุดที่ตัวเองชอบมากที่สุด ชุดสวย ชุดหล่อของเรานะคะ แล้วก็บรรยายใต้ภาพมาให้ครูหน่อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ